อ่ะครับ <laughs> อ่าต้นตะเคียนทองขนาดใหญ่นี้ก็ตั้งอยู่ที่อ่าบ้านปลายไม้หมู่ที่ห้าตำบลหนองจอกอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ลุงยาเตรียมธูปเสี่ยงทายมาด้วยนะครับ <laughs> ครับ <laughs> สวัสดีนะครับเพื่อนๆ <laughs> วันนี้ลุงยาก็มาที่บ้านคลองปลายไม้หมู่ที่ห้าตำบลหนองจอกอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็เป็นมาขอโชคขอลาภต้นตะเคียนทองซึ่งลุงยามาครั้งที่สองนะครับ เป็นต้นตะเคียนทองขนาดใหญ่นะครับซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับความยาว โคนถึงปลายก็สามสิบห้าเมตรนะครับขนาดใหญ่มากนะเนาะ อ่ะเดี๋ยวเข้าไปขอโชคขอลาภกันนะครับ <laughs> ไปกันครับ เอ่อประวัติแต่ว่าดั้งเดิมขุดมาจาก อ่ะน่าจะเป็นฝั่งนี้นะครับขุดขึ้นมานะครับ สิบกว่าปีแล้วนะครับเดี๋ยวลุงยาจุดธูปอ่าขออนุญาตขออนุญาตก่อนนะครับ ครับ ก็ เออต้นใหญ่มากนะครับเราอย่าพาไปชมชมนี่นะครับ ชมนะครับ ต้นยาวมากนะครับเป็นพันพันปีเลยนะครับ นี่นะครับ ยาวมากนะครับ อ่ะนี่นะครับโคนต้นนะครับ นี่นะครับ น่าจะ เอ่อ น่าจะสามหรือสี่คนโอบนะครับประมาณนี้นะครับต้นใหญ่มาก นี่นะครับดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ใหญ่มาก นะครับ นี่นะครับดูด้านนี้ ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มาก ก็ ผิวผิวเปลือกก็เกิดอ่า อ่ากระเทาะไปเยอะแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณสี่คนโอบนะครับ ยาวเป็นต้นที่สมบูรณ์เลยนะครับ ประมาณสิบกว่าปีก่อนนะครับ ก็ คุณขึ้นมาจากด้านด้านด้านซ้ายมือนะครับ เออก็นะครับ อ่าลุงยาเตรียมธูปเสี่ยงทายมาด้วยนะครับ <laughs> ก็ อ่าเดี๋ยวจะจุดธูปเสี่ยงทายเลยนะครับ เดี๋ยวลุงยาขอ แน่ก่อนนะครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ที่รับชม อ่าตรงๆเลยเธอเจ้าคือ สาธุสาธุสาธุ นี่นะครับ เดี๋ยวลุงยาจะจุดเลยนะอันนี้นะครับ นะครับ ก็ครับ เอ่อเป็นเลข แปดศูนย์ห้าเอ่อหรือเก้าศูนย์ห้านะครับเพราะเลขแปดเหมือนว่าข้างล่างอ่าแหว่งนะครับ เป็นแปดศูนย์ห้าหรือว่าเก้าศูนย์ห้าเนาะ ก็ เอ่อคลิปนี้ลุงยาก็มาขอโชคขอลาภแม่ย่าตะเคียนนะครับก็ เอ่อกะดูคร่าวๆก็ประมาณสูงหน้าประมาณอ่าสามสิบเมตรนะครับประมาณนี้เนาะ เป็นต้นที่สมบูรณ์แล้วก็ใหญ่มากนะครับอายุน่าจะหลาย เป็นเกือบพันปีเนาะ เอ่อ อยู่ที่ตำบลหนองจอกนะครับอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เอ่อก็ถ้าเพื่อนๆท่านผู้ชมจะเข้ามานะครับก็เข้ามาทางโรงเรียนเทคนิคลาดฝางนะครับเทคนิคลาดฝางเนาะ เอ่อแล้วก็วิ่งเข้ามานะครับที่ตำบล หนองจอกอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ถามทางเข้ามาเนาะ ก็เป็นแม่ย่าตะเคียนที่ ขุดขึ้นมาก็สิบกว่าปีแล้วนะครับคุณลุงยาเคยมาสองครั้งนะครับก็จะขุดมาจาก ข้างๆนี้นะครับเนี่ยนะครับแล้วก็ เขาขุดบ่อขุดร่องร่องน้ำนะครับแล้วก็เจอแม่ย่าตะเคียนนะครับก็นำขึ้นมาวางบนนี้เนาะ เอ่อความยาวหน้าประมาณสามสิบเมตรฝ่าเมตรนะครับ ก็เป็นเลขแปดศูนย์ห้าหรือเก้าศูนย์ห้านะครับ อ่า <laughs> ลองลองอ่าเสี่ยงดูนะครับก็ <laughs> ถ้า อ่าถูกตรงๆวันนี้ลุงยาก็จะมารำถวายแม่ย่าหนึ่งเพลงนะครับแล้วก็ ถวายสังฆทานแล้วก็อาหารข้าวหวานเนาะถ้าถูก เลขแปดศูนย์ห้าหรือเก้าศูนย์ห้าตรงๆนะครับก็ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ลุงยาด้วยนะครับ <laughs> ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ